แค่ต้อนรับลูกค้าง่ายๆแค่เนี้ย พวกเธอทำไม่ได้หรือไง
คนนั้นใช่ไหม ที่เป็นน้องสาวของฉันที่หายตัวไปอ่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณนุ่น
ถ้าครั้งหน้าฉันเห็นว่ามีลูกค้าคอมเพลนอีกแล้วก็เธอโดนหักเงินเดือนแน่
ฉันฝากดูแลเขาด้วยนะ แล้วก็อย่าให้เขารู้ตัวล่ะ
นี่ต้องขอบคุณญาติของเราด้วยนะคะเนี่ยที่ช่วยแนะนำลูกสาวของท่านประธาน JPC ให้ ถ้าได้คนระดับนั้นมาเป็นพี่สะใภ้ของฉันแล้วก็บ้านของเราคงได้เชิดหน้าชูตาแน่ๆเลยอะ
พี่ไม่ปล่อยคนนี้หลุดมือแน่นอน และพี่ก็คิดออกแล้วด้วยว่าต้องทำยังไง น้อง เอาน้ำมาให้หน่อย2 แก้ว
สักครู่นะคะ
ฉันบอกว่าให้เอาน้ำมาให้เดี๋ยวนี้ เด็กเสิร์ฟเร็วๆหน่อยได้ไหม
ค่ะค่ะ
เฮ้ย
ขอโทษนะคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจกันเหรอพูดมาได้นะ รู้ไหมว่าชุดของฉันเนี่ยมันแพงมากแค่ไหน เงินเดือนของแกทั้งเดือนเนี่ย ยังซื้อชุดของฉันไม่ได้เลย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปหาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้อง
นี่คุณ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยอะคะ
ก็ต้องทำแบบนี้แหละ จะได้รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง เด็กเสิร์ฟอย่างพวกแกเนี่ยจะได้รู้ระดับของตัวเองไง อีกอย่างนะ ฉันช่วยให้แกมีสติมากขึ้น จะได้ไม่ต้องทำงานพลาดแบบนี้
อย่าโมโหไปเลยพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีนัดเดทกับคุณนุ่นอีกนี่ เรามากินข้าวฉลองกันดีกว่า
ไปได้แล้ว เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
เรารู้จักกันมาก่อนเหรอคะ
เธอคือนุ่น คนที่อาชวินนัดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หน้าอย่างเธอเนี่ยนะ กล้ามากเลยนะที่มาแอบอ้างเป็นคู่เดทของฉันนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พวกเราเนี่ย มันคนละระดับกัน
ค่ะ ถ้าเรามันคนละระดับกัน งั้นคุณก็กลับไปเถอะค่ะ
อวดดีนะ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟแท้ๆแต่ทำตัวเย่อหยิ่งเป็นลูกคุณหนูไปได้ คงหวังอยากจะมาเกาะฉันละสิฝันไม่เถอะ ฉันเนี่ยไม่เอาคนกระจอกแบบเธอหรอกนะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เป็นแค่เด็กเสิร์ฟแท้ๆแต่กล้าอวดดีทำแบบนี้กับฉันเหรอ
ฮัลโหลก้อย ฉันฝากดูแลน้องสาวฉันด้วยนะ อย่าให้ใครมารังแกเธอได้
ได้ค่ะคุณนุ่น
อาชวินครับ อานัดใครมาเดทกับผมอะ มันเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกไม่ใช่คุณนุ่นซะหน่อย
แกไปเจอมาผิดคนหรือเปล่า เดี๋ยวฉันส่งรูปไปให้ดูใหม่ก็แล้วกัน
ครับ โถ่ย
ผู้จัดการคะ คือว่าฉันปวดท้องอะค่ะ ฉันจะมาขอลาไปโรงพยาบาลนะคะ
อะไรกัน ลากระทันหันแบบนี้ได้ไง แล้วแบบนี้ ใครจะดูแลลูกค้าแทนเธอล่ะ
ผู้จัดการคะ เดี๋ยวฉันเป็นคนดูแลลูกค้าแทนน้ำเองค่ะ ให้น้ำลาไปหาหมอเถอะนะคะ
เฮ้ย พวกเธอนั้นไม่ได้เรื่องเลยนะ งั้นก็เขียนใบลามาแล้วกัน
รู้ไหม พี่ดันไปเจอยายเด็กเสิร์ฟนั่นน่ะ ขนลุกชะมัด กล้าดีไงมาปลอมตัวเป็นคุณนุ่นน่ะ
มันนี่กล้ามากเลยนะ แบบเนี้ยต้องสั่งสอนหน่อยละ กล้าดียังไงมาหลอกพี่ชายฉัน คุณ มานี่หน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการของร้าน Black and Milk คุณลูกค้ามีอะไรให้ผมบริการไหมครับ
เด็กเสิร์ฟที่เคยทำน้ำหกใส่พี่ฉันวันก่อน อยู่ไหน ไปเรียกมาสิ
อ๋อ พอดีเด็กเสิร์ฟคนนั้นลางานนะครับ
อะไรนะ ลางานเหรอ ฉันไม่สน ให้มันมาที่นี่เดี๋ยวนี้
คุณลูกค้าครับ ให้เด็กเสิร์ฟคนอื่นบริการไหมครับ ทางร้านเราเนี่ยเด็กเสิร์ฟบริการดีทุกคนเลยนะครับ
นายคงไม่รู้สินะว่าพ่อของฉันเนี่ยคือใคร พ่อของฉันเนี่ย เป็นถึงผู้อำนวยการบริษัท PV Group ส่วนฉันเป็นถึงผู้จัดการเชียวนะ คนระดับฉันเนี่ย สั่งให้เจ้าของร้านเนี่ย ไล่นายออกได้ง่ายๆเลยนะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมไปเรียกเธอมาให้นะครับรอสักครู่ครับ
ผู้จัดการคะ ฉันวางใบลาไว้ที่โต๊ะแล้วนะคะ ผู้จัดการเซ็นให้ฉันด้วยนะคะ
หยุดหยุดหยุด ห้ามไปไหนทั้งนั้น ฉันไม่ให้เธอลาแล้ว
หมายความว่าไงอะคะ
ก็ลูกค้าที่เธอไปทำน้ำหกใส่เขาอะเขาเรียกหาเธออยู่
แต่ว่า ตอนนี้ฉันปวดท้องมากเลยนะคะ
เธอมีน้ำใจหน่อยสิ เพื่อร้านเพื่องานของเธอนะ อดทนไว้หน่อย เดี๋ยวฉันให้ค่าล่วงเวลาก็แล้วกัน ไปไปไปรีบกลับไปทำงาน ไปสิ
สวัสดีค่ะ
อ้าว นี่มันคุณนุ่นไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ใส่ชุดอะไรของแก ทำไมไม่ใส่ชุดเมื่อวาน หรือว่า ไม่มีเงินเช่าชุดเหรอ
ช่างเถอะช่างเถอะ ฉันว่าเรามาสั่งอาหารก่อนดีกว่า
ฉันขอกุ้ง lobster นึ่งมะนาว1วากิว ribeye สเต็ก1เอาอะไรดีอะ ขอสปาเกตตี้ซอสเพสโต beef Wellington seared scallop อย่างละหนึ่ง แล้วก็ขอไวน์ที่แพงที่สุดในร้านมาด้วยนะ จดให้มันถูกด้วยนะ อย่าให้พลาดสักเมนู ไม่อย่างนั้นนะฉันเอาเรื่องเธอแน่
ค่ะ
ยีเด็กเสิร์ฟกระจอกเฮ้ย
เมื่อกี้ว่ายังไงนะคะ
เปล่า ฉันก็แค่ขอน้ำอัดลมขวดใหญ่มาก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ฉันขอไอ้ขวดสิ ฉันกลัวว่าขวดเดียวไม่น่าจะพอ ฉันไม่อยากกินแล้วอ่ะ เอากลับไป
แต่ว่าคุณเป็นคนสั่งเองนะคะ
แต่ฉันยังไม่ได้เปิด ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
นี่ ที่ฉันบอกให้เอาไปเก็บก็เอาไปเก็บสิ ยืนบื้ออยู่ได้
ค่ะ
อ๋อ ก่อนไปเนี่ย เปลี่ยนเก้าอี้ให้ฉันก่อนสิ ตัวนี้มันนั่งไม่ค่อยสบายอะ่ะ ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันจะนั่งตัวนี้
งั้นฉันขอวางก่อนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนเก้าอี้ตัวใหม่ สามารถหยิบเองได้เลยนะคะ
ใครสั่งให้เธอไป ถ้าเธอไปแล้วฉันจะเรียกใช้ใครเหรอฮะ
คุณลูกค้าคะ ตอนเนี้ยฉันปวดท้อง ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เธอป่วยเหรอ ดูไม่ออกเลยอะ พอดีว่าสภาพของแกเนี่ยมันดูไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
ทำไมยังไม่ไปหาหมออีก
พอดีว่าผู้จัดการเขาอยากให้ฉันดูแลลูกค้าโต๊ะนี้อะ
อะไรกัน เธอป่วยขนาดนี้ยังต้องดูแลลูกค้าอีกเหรอ ไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยพูดกับผู้จัดการให้เอง
ใครสั่งให้พวกแกไป
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูแลคุณลูกค้าเองค่ะ ให้เธอไปพักเถอะนะคะ
ไม่ได้ เด็กเสิร์ฟกระจอกอย่างพวกแกเนี่ยต้องฟังคำสั่งของฉันเท่านั้น
ใครต้องทำตามคำสั่งของใครกันแน่คะ
นี่มันอะไรกันอะทำไมยายเด็กเสิร์ฟนี่ถึงมีสองคนอะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็หมายความว่าลูกสาวของประธาน JPC มีสองคนไงล่ะคะ
ลูกสาวประธาน JPC นี่มันหมายความว่าไงอะ
ฉันและน้ำเราเป็นพี่น้องฝาแฝด แล้วก็เป็นทายาทของบริษัท JPC Group ยังไงล่ะคะ
ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อ นี่พวกเธอเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็เห็นอยู่เต็มสองตาขนาดนี้คุณยังจะไม่เชื่ออะไรอีกล่ะคะ คุณเฟิร์สถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองเปิดรูปที่คุณอาชวินส่งให้สิคะ
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้น คนที่ฉันไปเดทด้วยวันนั้น
คือฉันเองค่ะ โอ๊ย น้ำเป็นยังไงบ้าง เธอช่วยพาน้ำไปพักก่อนสิ
คุณนุ่นครับ ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ฉันว่าฉันคงไม่ต้องฟังอะไรอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฉันเห็นทุกการกระทำของคุณหมดละ ทั้งกิริยามารยาทแย่ๆของคุณ แล้วก็ถ้อยคำที่ต่อว่าน้องสาวฉันต่างๆนานา ฉันคิดว่าคนระดับอย่างฉัน คงไม่ลดตัวลงไปคบกับคนแบบคุณหรอกค่ะ ฉันขอตัวนะคะ
คุณนุ่นครับคุณนุ่นฟังผมอธิบายก่อน
เป็นยังไงบ้างน้ำ
นี่ ฉันเป็นน้องของพี่จริงๆเหรอ
จริงสิ หลักฐานก็อยู่บนหน้าของเราไง
ฉันดีใจนะ ที่ได้รู้ว่าฉันยังมีครอบครัวอยู่ ตอนแรก ฉันแอบคิดแล้วว่าฉันเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลกแล้ว
ว่าแต่พวกเธอพลัดพรากกันได้ยังไงอะ
แม่เล่าให้ฉันฟังว่า ตอนที่เราอายุ5 ขวบ แม่พาเราไปเที่ยวที่ภูเก็ต แต่นั้นเกิดสึนามิ ทำให้น้องสาวของฉันเนี่ยหายตัวไป แม่ของฉันเนี่ยพยายามหาตัวน้องสาวของฉันมาตลอด แต่ก็ไม่เจอ จนเมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันได้ยินข่าวมาว่ามีคนที่หน้าตาเหมือนฉันทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแบ็คแอนมิล จนฉันเนี่ยได้มาเจอน้องสาวของฉัน
หูยอย่างกับในหนังเลยอะพี่น้องพลัดพรากจากกัน สุดท้ายก็ได้มาเจอกัน โคตรเจ๋งเลยอะ แบบนี้ครอบครัวก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วสิ
ส่วนร้านอาหารที่เธอทำอยู่ พี่จัดการกับผู้จัดการให้แล้วนะ
พี่ว่าไงนะ
พี่ได้ยินมาว่าผู้จัดการคนนั้นน่ะเขาชอบกลั่นแกล้งพนักงาน แถมยังแอบขโมยเงิน พี่อะไล่เขาออกไปแล้ว
โห นี่พี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ทำได้มากกว่านี้อีกนะ เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ซื้อร้านอาหารนั้นอะให้เธอแล้วนะ เธออะเป็นเจ้าของร้านเต็มตัวแล้วนะ
เจ้าของร้าน
ใช่ ส่วนเธอวิกกี้ ฉันเนี่ยจะให้เธอเป็นผู้จัดการร้าน ตอบแทนที่เธอเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของน้องสาวฉันมาโดยตลอด
อะไรนะคะ ขอบคุณนะคะ
น้ำ เรากลับมาอยู่ด้วยกันนะ กลับมาอยู่ด้วยกันแบบครอบครัว
ฉันก็ต้องกลับมาอยู่กับครอบครัวของฉันอยู่แล้วสิ